เห็นไหมคะ จิ๊กซอว์สมบูรณ์มากเลยค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่า ให้นักเรียน เขียน วงกลมล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กับภาพด้านบน วงกลมล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กับภาพด้านบน คือ จริงๆแล้วมันหายไปสองอันค่ะ หายไปสองช่องนะคะ ช่องแรกก็คือเลขหนึ่งนี้ ก็คืออยู่ข้อข้อหนึ่ง นะคะ ข้อสองก็คืออันที่สองนะคะ ทีนี้คุณครูจะมาแกะข้อที่หนึ่งก่อนนะคะว่ามันอยู่ตรงไหน นะคะ ดู จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ที่หนึ่งดูนะคะ มันมีช่วงตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วเราสังเกตดูค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นช่อง ดูนะคะว่า มันตรงกับ ภาพไหน ดูนะ วางเลยอันแรก ตรงกันไหมคะ ตรงกันเป๊ะเลย หูเก่งจังเลย เยี่ยม วงกลมเลยค่ะ วงกลมเลยค่ะ ต่อไป ภาพที่ข้อที่สองนะคะ ภาพที่สองอยู่ตรงนี้ค่ะ ครูตู่แกะแล้วนะ นี่ นี่ค่ะ ภาพที่สองคือข้อที่สอง ดูนะคะว่ามันตรงกับตรงไหนเด็กๆสังเกต มันอะไรหายไปคะพอเราออกมาปุ๊บ คอผู้หญิงคนนี้หายไป แล้วก็มือผู้หญิงคนนี้หายไป อันไหนคือคอผู้หญิงคะภาพที่หนึ่งใช่ไหม คนละสีเลยไม่ใช่ ภาพที่สองใช่ไหมคะ ใช่อุ้ยเก่งจังเลย วงกลมค่ะ เยี่ยมมาก เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะถ้าจิ๊กซอว์หายไปหนึ่งอันนะคะ จิ๊กซอว์นั้นจะสมบูรณ์ไหมคะ ไม่สมบูรณ์เลย เวลาเราต่อจิ๊กซอว์นะคะเราต้องรักษาของด้วยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถ้าของมันหายไปชิ้นหนึ่งเนี่ย
อา
ภาพมันก็จะไม่สมบูรณ์ ใช่ไหมคะ
อา ลัน
อืม ใช่ค่ะถูกต้อง นะคะ วันนี้นะคะ วิชาอัจฉริยะนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้า เออพรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมชุดกิจกรรมนะคะ ชุดที่ห้านะคะ เอาไว้เลยนะคะ พรุ่งนี้เตรียมชุดกิจกรรมชุดที่ห้าไว้เลยนะคะ
โอ๊ย
โอเค พยักหน้า
รู้สึกง่วงนอนแล้ว
เยี่ยมค่ะ ขอโทษนะคะ
เสร็จแล้วครับ
ง่วงนอน
เสร็จแล้วเยี่ยมค่ะ เสร็จแล้วโชว์ค่ะ โชว์เลยค่ะ
โอ๊ย โอ้
โชว์
คุณครูคะคุณครูเรียนกับหนูคุณครูไม่เปิดแมสเหรอคะ
ไม่ค่ะ ไม่เปิดค่ะนิชา ครูตู่ไม่ได้ออกเสียง ที่นี่นะคะ ของวิชาตอนนี้ใช้ทักษะการฟังค่ะ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ <laughs> คุณครูใช้ทักษะการฟังค่ะ
คุณครู
ครูตู่สวยใช่ไหมคะ อยากเห็นใช่ไหมคะนิชา
ก็สวยนั่นแหละแต่
อืม เยี่ยม นิชาน่ารักมาก มีผู้ปกครองท่านใดมีอะไรสงสัยไหมคะ ตอนนี้นะคะ เราเปิดเป็น
ไม่มีนะคะ
อืม
ค่ะ
คุณครูครับครบห้าวิชาแล้วครับ
โอ้ย เขาไม่นอนเลยดีเลย
ครับชัยโยน่ารักมากเลยลูก คำถามหนูมีคำถามอะไรถามได้ค่ะ
ไม่มีครับ
ท่านใดไม่มีอะไรถามแล้วนะคะ ออกจากห้องได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
อ่ะ มีคำถามอะไรคนไหนมีคำถามอะไรนะคะ อ่ะ อ่ะน้องแตงเมมีอะไรคะ
อีฟ
อะไรนะ ขอเสียงอีนิดสิ
อีฟ
สวัสดีค่ะ
อีฟ
หนูชอบคุณครูเหรอคะ ดีมากค่ะ หนูพูดใหม่นะ หนูพูดไม่ชัด คุณครูก็ฟังไม่ชัดนะ เอาใหม่นะคะ พูดดังๆค่ะ ไม่ต้องเขินค่ะลูก
คุณครูหนูมีความรู้ชอบไปเที่ยวที่ไหน
ทำอะไรคะ
คุณครูขาไม่จะวางได้หรอ
ทะเล อ้าว โอเคอ่ะ
วิชาอื่นไปไหนหมดอะคะ
Excel มีคำถามเมื่อกี้ Excel หายไปไหน
ฮะ
วิชาอื่นไปไหนหมด
มาแป๊บหนึ่ง
อยู่ใต้โต๊ะเหรอ
เอาเอามาทำให้เสร็จเลยลูก
ใช่ทำไม Excel ถึงโดนนำออกครับ อ้าว รู้ไหมครับ เอาตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ท่านผู้ปกครองท่านใด น่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ Excel นะคะ เล่น
เอามาทำให้เสร็จเลยลูกระบายสีให้เสร็จค่ะ
เล่นไมค์นะคะแล้วก็ Excel แลบลิ้นเข้าหน้ากล้องด้วยค่ะ
อาจบแล้วนะคะเพื่อนๆไประบายไประบายเพื่อนๆก่อน
อืม แลบลิ้น
บ๊ายบาย
เสร็จ
ให้คุณครูด้วย
ค่
น่ารักไหม
แล้วนะ
ะ
คะ
คะ
ไม่น่ รักเลย เลยโดนนำออกเลย
เพื่อนๆแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด
มองทางนี้ด้วยมองกล้อง
ค่ะ งั้นแค่
แชร์
ด้วยค่ะ
นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆเตรียมกิจกรรมชุดที่ห้านะคะ
กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย
คะ แล้วก็ถ้าใครก็
สวัสดีค่ะคุณครู
อยาก ใครก็
สวัสดีค่ะ
เรื่องเรียนออนไลน์
สวัสดีค่ะ
อย่างเช่นมีอะไรมั่งนะคะ
ใบบัว สวัสดีค่ะใบบัว
ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ข้างล่างให้ด้วยนะคะ
ไปสวัสดีค่ะ
ถ้ามีอะไร
คุณพ่อ
จะบอก
อืมคุณพ่อปิดหนีเลย
นะคะ เดี๋ยวถ้า
สวัสดีค่ะ
ทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนนะคะ
มีดนู้นออกหมดยังคะ
กด ตรงที่น้องมิดพูดออกไปเมื่อกี้นะคะ
โอ้
เดี๋ยวก็จะมาถ่ายคลิปอะไรที่มัน
บ๊ายบา ย
บ๊ายบา
สนุกสนุกเพิ่มเติมให้ในใน
ย
YouTube นะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมว่าจะมี
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
ถ่าย
ทาน
ย
YouTube
อาหารนะคะพอคุณครูออกจาก
อันไหนมั่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามชมกดไลค์
จ้า ค่ะบ๊ายบาย
กดแชร์
บ๊ายบา
กดติดตามให้ด้วย
ย
ถ้าใครมีคอมเมนต์
ต้องกดออกลูก
เห็นไหม
ที่ต่างๆอย่างอื่นก็สามารถไปดูแล้วก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
บ๊ายบา ย
ใบตองครูโสถามว่าทำงานทันไหมคะ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องอีฟทำงานก่อนนะคะอ่ะน้องอีฟระบายสีค่ะ
ทันค่ะ